ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกของกลุ่มห้อง หวยอาจารย์ลุง168ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมีสูตรสรุปล่างตรงๆมานำเสนอนะครับ จากคราวที่แล้วผมได้ลง สูตรของสูตร P1 ลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ของคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็จะเป็น สูตร ปักหลักล่างตรงๆโดยไม่ต้องกลับ36ตัวนะครับ มานำเสนอให้กับทางช่อง อาจารย์ลุงนะครับ ก่อนอื่นขอ อ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดู ชุดสรุปล่างตรงๆของ นะครับสักครู่นะครับ นี่ครับนี่คือชุดสรุป ล่างตรงๆอันนี้คือแผ่นเก่านะครับที่ผมได้ลงให้อย่างต่อเนื่องแล้ว คือย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็ถูกตั้งแต่ผมมาลงคลิปมาของช่องอาจารย์ลุงก็ยังไม่เคยผิดนะครับถูกมาต่อเนื่องนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่37แล้วนะครับ งวดนี้คืองวดที่37นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เรามาย้อนดูนิดนึงนะครับสำหรับสถิติของงวดนี้ตั้งแต่ผมลงให้ ที่มันออก75นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นผมลงให้เป็นหลัก10นะครับฝั่งนี้เป็นหลักหน่วย อย่างงวดแรกที่ผมลงให้ก็ที่มันหลัก10ออกไปที่7ผมวางให้ไปที่7 9 2 3 4 5นะครับ หลักหน่วย ก็1 2 3 4 5 7นะครับงวดนี้ก็ถูกไปที่75นะครับ งวดที่22ถูกไปที่50นะครับฝั่งนี้หลัก10นะครับฝั่งนี้หลักหน่วยอันนี้คือใบเก่านะครับที่ผม คลิปที่แล้วผมก็เอาใบนี้แหละครับลงให้ต่อเนื่องถ้าใครอยากจะดูย้อนสถิติที่ผมลงให้ก็ไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่ว่าผมเขียนคำว่าสรุปล่างให้นะครับสรุปล่างตรงๆนะครับก็คือสูตรนี้แหละครับสูตรนี้ยังเข้าดีเดินดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดนี้ผมก็เลยจะนำมาเสนอให้ต่อนะครับ อย่างงวดนี้ก็ถูกตรงๆไปที่15นะครับไล่มาเลยนะครับ อันนี้ก็ออกไปที่70นะครับนี้ก็ถูกไปที่64นะครับ วันนี้ก็ถูกไปที่08นะครับ งวดที่27ก็ออกไปที่14นะครับ งวดที่28ออกไปที่58นะครับ ตัวนี้ออกไปที่47นะครับ ตัวนี้ลืมติ๊กให้นะครับขอโทษที ที่47นะครับ งวดที่30ก็ถูกไปที่92ก็หลัก19หลักหน่วย2นะครับ งวดที่31หลัก18หลักหน่วย0ก็ออกไปที่80นะครับ งวดที่32หลัก15หลักหน่วยก็ได้5นะครับก็ถูกไปที่55นะครับ งวดที่33หลัก17นะครับหลักหน่วย3ก็ถูกไปที่73นะครับ งวดที่34งวดที่ออก99หลัก10ให้9นะครับหลักหน่วยก็มี9นะครับออก99นะครับ งวดที่35หลัก10 7หลักหน่วย1ออกที่71นะครับและงวดล่าสุดงวดที่แล้วนะครับที่ผมลงให้นะครับ เลขที่ออกล่างก็คือ65นะครับก็หลัก10มี6นะครับหลักหน่วยก็ มี5นะครับออกไปที่65และงวดนี้ก็คืองวดที่37แล้วนะครับ สำหรับตัวเลขที่ผมวางให้หลัก10ก็4 6 9 0 1 2นะครับ หลักหน่วย7 8 9 0 1และ3นะครับ เรามาดูตัวชุดสรุปเลยนะครับอย่างตัวชุดสรุปก็เมื่อเรานำ2ตัวเลขนี้มาจับชนกันก็จะได้เป็นตัวชุดสรุปชุดนี้ครับ ชุดสรุปชุดนี้มีทั้งหมด36ตัวนะครับ หลัก10 6ตัวหลักหน่วย6ตัวเมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็น36หางนะครับหรือ36ตัว โดยไม่ต้องกลับนะครับของงวดวันที่16เดือน5ปี66นะครับ นี่ครับไล่มาเลยครับ36ตัว R สำหรับเลขเด่นล่างงวดนี้ผมว่าจะวางให้เป็นเลข เด่นนะครับ ได้แก่เลข3ครับ4ครับแล้วก็6นะครับ นี่คือเลขเด่นล่างของ งวดวันที่16นะครับ เดือน5ปี66นะครับ และผมก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ เป็นสูตร16ตัวล่างเดินดีมา42งวดแล้วนะครับผมใช้สูตรคำว่า สูตรปักหลักดีกว่าครับไม่ใช่สูตรปักหลักครับสูตรคัดเล่นนะครับ เพราะว่าเลขชุดนี้มันสามารถออกตัวกลับได้นะครับ อย่าง21ก็อาจจะออกเป็น12ได้นะครับตัวนี้ยังไม่ปักหลักนะครับ ผมจะนำสูตรนี้มาประกบกับสูตรนี้เลยครับเพื่อว่าเราจะหาเลขที่มัน น้อยลงสูตรนี้ก็เดินดีครับเดินมาทั้งหมด42งวดแล้วนะครับ แต่ว่าเลขมันต้องกลับนะครับสูตรนี้มีทั้งหมด16ตัว เมื่อเรานำเลขมาชนกันเอาเราหาเลขนี้ก่อนครับผมจะ ตัดให้ งวดนี้เด่นไปที่3เราก็จะคัดเฉพาะเลขที่มี3นะครับ3 6และ3 4และ6นะครับ ก็ ผมจะขีดให้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับเป็นไกด์ไลน์ สูตรนี้ผมลงมาให้ตั้งแต่คลิป เริ่มเปิดช่องเลยนะครับเป็นสูตรเดินดีนะครับ FC สามารถ ไปดูย้อนหลังของคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ยังไม่เคยหลุดนะครับสูตรนี้ก็ผมถือว่าโอเคเลยสูตรนี้ถ้าใครอยากจะหากำลังหาเงินผ่อนบ้าน ผ่อนรถอยู่ ไม่รู้จะ ไปหามาจากไหนนะครับผมอยากจะให้นำสูตรนี้ มาพิจารณาเลยครับ สูตรนี้ยังไม่เคยผิดเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ FC ซื้อตรงๆครับ FC ไม่ต้องกลับเลยนะครับสูตรชุดนี้สามารถซื้อล่างตรงๆและเลขมันก็จะน้อยตัวครับ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ ผมย้อนสถิติให้ดูนิดนึงขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่อย่างงวดที่แล้วที่ผมลงให้ อันนี้เป็นงวดของวันที่ เอานี้ดีกว่าครับแผ่นนี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับงวดที่ออก17ไอตัววงผมสรุปให้มันไม่เข้าก็จริงแต่ว่ามันมาออก17นี่ครับ ชุด36ชุดมันถูกนะครับ และงวดนี้ งวดล่าสุดที่ผมลงให้ ของงวดวันที่2นะครับเดือน5ปี66ก็ออกไปที่65นะครับ ตรงๆเลยโดยไม่ต้องกลับนะครับอันนี้คือของงวดที่แล้วนะครับที่ผมลงให้ มาดูย้อนหลังพอสังเกตนะครับ เรามาว่าของงวดปัจจุบันได้เลยนะครับงวดปัจจุบันเราจะมีเลขทั้งหมด36ตัวนะครับ FC ดูได้เลยนะครับ และผมได้มีสูตรเดินดีตัวนี้มาตัดอีกนะครับเพื่อให้ เลขมันกระชับลงมา ประกอบการตัดสินใจให้กับ FC ทุกท่านนะครับ อย่างเลขชุดนี้2992มีไหมครับ92ไม่มีมี29ชุดนี้ครับเราวงไว้ก่อน20มีครับ21 23 49 40 41 43 69 60 61 63 79 79 79ก็คือ97ตัวเดียวกันครับเพราะตัวนี้มันยังไม่ได้กลับ70 07 71 17แล้วก็73 73 73 73ไม่มีครับ และผมก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งมาให้กับ FC ดู สูตรนี้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรดับ 10 ล่างนะครับ ผมย้อนมาให้ตั้งแต่ปี 2564 นะครับ 2565 และก็ 2566 นะครับ สูตรนี้ 3 ปียังไม่เคยหลุดนะครับสำหรับปักหลัก 10 ล่างนะครับ ไล่มาเลยครับนี่ เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับ ผมก็จะให้ดูไล่มาเลยนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ปี 65 ก็ ออก 92 ได้ 4 ก็ถูกนะครับ 30 ได้ 0 ก็ถูกนะครับ 57 ให้ 4 ก็ถูกนะครับ อันนี้ให้ 4 ออก 03 ก็ถูกนะครับ 6 ออก 10 ก็ถูกนะครับ ไล่มายังไม่เคยหลุดนะครับสำหรับสูตรนี้ เป็นสูตรปักหลัก 10 ล่างนะครับ แล้วก็ปี 2566 ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ยังไม่หลุด งวดที่ออก งวดแรกของวันที่ 17 มกรานะครับ 519417 งวดนี้ผมวางไว้ที่ 6 ก็ออก 47 ก็ผ่านนะครับ อันนี้ให้ 4 ออก 92 ก็ผ่านนะครับ ผมวาง 4 ออก 80 ก็ผ่านนะครับ หลัก 10 ดับ 0 ออก 55 ก็ผ่านนะครับ ดับ 10 หลักดับ 0 ออก 73 ก็ผ่านนะครับ ดับ 10 ให้ผมให้ดับ 6 ออก 99 ก็ผ่านนะครับ แล้วก็ดับ 10 ผมให้ 8 ออก 71 ก็ผ่านนะครับ และงวดล่าสุดที่ว่าออก 65 ผมให้ดับ 10 ที่ 2 นะครับ ก็ผ่านนะครับ และงวดปัจจุบันที่จะถึงนี้นะครับ ผมให้ดับ 10 ล่างก็คือ 0 นะครับ 0 ก็คือแถวนี้ทั้งแถวครับ ผมให้ดับ 0 หลัก 10 ล่างนะครับ ก็จะตัดไปได้ 6 ตัวนะครับ 6 ตัวก็จะเหลือเพียงแค่ 30 หางในชุดใหญ่เลยนะครับ แต่ถ้าใครต้องการนำไปคัดเล่น ต้องการแบบเลขน้อยตัวผมแนะนำให้เล่นชุดนี้ครับ ชุดที่เด่นล่างให้ 3 4 5 ผมตีกรอบแล้วนะครับ ตีกรอบ 3 4 5 แล้วไปตัดกับชุดเดินดี 42 งวด 16 หาง ซึ่งเลขที่มันอยู่ในวงของเลขเด่นมันก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ รวมตัวนี้ด้วยเป็น 9 ตัว ท่านดูได้เลยนะครับ ซื้อตรงๆโดยไม่ต้องกลับนะครับ ผมย้ำมาเลยว่าไม่ต้องกลับนะครับ สูตรนี้เดินดีมาตั้งแต่ผมเปิดช่องมาก็เสนอสูตรนี้มาตลอดครับ แล้วก็ยังเดินดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้เลยนำมาเสนอให้กับ FC ทุกท่านไว้พิจารณานะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามชม ช่องหวยอาจารย์ลุงนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านของช่องกลุ่มอาจารย์ลุง ถูกหวยกันทุกคนนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้ ถูกจริงๆครับแต่ละสูตรผมคัดสรรมา อย่างดีนะครับอย่างปักหลัก10ชุดล่างตรงๆนี่คัดมาทั้งหมดจาก20สูตรนะครับถึงจะได้เลขออกมา ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดวันที่16เดือน5ปี2566นะครับ ดูอีกครั้งนะครับสำหรับเลข ฉบับเต็มชุดนี้นะครับ คลิปนี้ก็ผมก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ